ทำงานประจำมาเป็นสิปี20ปีก็ลาออกจากงานประจำมาอยู่ในอินดีเห็นหลายๆคนนะครับมาเจอผมวันแรกมีตังติดตัวแ0ดร้ยแล้วทุกวันนี้มีรายได้จากอินดี้าหกล้านแพลตฟอร์มครับเปิดรับโอกาสให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องหนีรร้สินมีปัญหาเรื่องรายได้เข้ามาสร้างไรายได้ฟังรอบแรกนะผมนึกว่าผมฝันเหมือนเจอแสงสว่างมีรายได้อยบที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือ1 8 0 0 0 0มบาทต่อเดือนนะ พ่อแม่เป็นคนรับจ้างงานไรยวานทำงานก่อสร้างลำบากมากครับเลี้ยงลูกด้วยการ4ี่คนกับรายได้ที่เป็นรายวันน้อยมากอยากกินอะไรก็ไม่การเงินเหลืออะไรเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเลยครับไม่มีติดตัวเลยครับ,รบก็ต้องไปเบิกเท่าแก่ล่วงหน้าบ้างคือในชีวิตแบบผมไม่เคยเห็นพ่อแม่มีเงินติดตัวเลยได้เงินมาก็หมด่ทางครอบครัวเราก็น้ำพริกไข่ทอดนี่คืออาหารหลักเลยบอกกับตัวเองนะตอน,น,นบอกถ้าผมโตขึ้นเนี่ยผมไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่ผมอยากรวยผมอยากเป็นเท่าแก่อยากประสบความสำเร็จเพื่อจะได้ดูแลพ่อแม่เพราะว่าเห็นความลําบากเนาะผมเข้าใจแหละเพราะว่าคนเรามัน เลือกเกิดไม่ได้ตอนนั้นขอให้เรียนที่ไหนก็ได้ขอให้มันสูงกว่าม .3 เรียนจบมาตอนนั้นก็มีความฝันนะว่าเราคงจะได้เงินเดือนเยอะแน่นอนตอนนั้นก็ไม่ได้จบปริญญาตรีนะครับแค่จบปวสครับ ก็ไปสมัครงานครั้งแรกเนี่ยเป็นคลังสินค้ารับของเข้ารับของออกเกี่ยวกับพวกไส้กรอกลูกชิ้นอะไรเงี้ยครับรายได้ที่ได้ก็เดือนละ7 0 0 0บาทกับเงินเดือนก้อนแรกที่ได้7000เนี่ยมันทําให้เรารู้สึกเลยว่าไม่พอเพราะตัวเราเองยังเอาไม่รอดเลยครับคือเงินเดือนออกมาเนี่ยสวันหมดแล้วตอนนั้นแม่โทรมาลูกโอนเงินให้แม่หน่อยตอนนั้นไม่มีตังค์เลยนะทั้งๆที่เงินเดือนเพิ่งออกอะตอนเด็กๆเ,เราฝันว่าเราเรียนสูงสจบมาจะได้งานที่ดีทําเงินเดือนดีๆแต่วันนี้พอมีเงินเดือนเอ๊ะทำไมเราดูแลพ่อแม่ไมไ มันจะมีเสาอ,อาทิตใช่ไหมผมก็เอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกเนี่ยไปขายตลาดนะัดรายได้มันมันดีรู้สึกเห็นโอกาสรายได้มันมากขึ้นกว่าเดิมตอนนั้นก็มีปัญหากับผู้จัดการด้วยแหละผู้จัดการให้เราโฟกัสงานของเขาอย่างเดียวเราก็อธิบายตามความรู้สึกเราแต่เขาก็ไม่ได้เข้าใจเราถ้าเราออกมาทาเต็มๆละ่ะน่าจะได้เยอะกว่าเดิมนั้นผมก็อออกแล้วกันช่วงแรกๆได้ไม่เยอะได้หลักร้อยแล้วมันก็ขึ้นมาหลักพันหลักพันนี้เราดีใจแล้วเพราะว่าเราหักต้นทุนหักอะไรแล้วก็ยังได้มากกว่างานประจํา ตอนนั้นด้วยวิกฤตด้วยแฟนเราด้วยหลายๆอย่างมันมาพร้อมกันเลยเรื่องค่าใช้จ่ายแฟนนะครับตอนนั้นก็พบการเกิดแบบไตวายเฉียบพันเลยต้องรักษาต้องใช้เงินฟอกตอนนั้นรู้สึกเครียดครับด้วยฐานะยากจนด้วยรายได้ที่มันไม่มีเงินเก็บอะไรเลยนะฮะฟอกนี้ก็ตกวันละ2 5 0 0อาทิตย์หนึ่งฟอก2ครั้งมันมีระยะหนึ่งระยะ2ระยะ3แต่แฟนผมเนี่ยไปตรวจทีหนึ่งเจอระยะสุดท้ายละแฟนก็รู้สึกแบบหมดหวังในชีวิตแล้วก็ ผมก็บอกแฟนผมว่าไม่เป็นไรเราจะไม่ทิ้งเธอแล้วก็บอกแม่ยายแม่ยายไม่ต้องห่วงนะผมไม่ทิ้งลูกสาวแม่แน่นอนทางแม่ก็สู้เป็น,เป,นเป็นบ้านไม้เลาะไม้ออกเราก็ไปขายก็หยิบยืมยากด้วยนอกระบบด้วยเอามาหมดครับทุกอย่างที่มันเป็นโอกาสในการหยิบยืมแม่ได้เงินมาส่วนหนึ่งเราก็หามาส่วนหนึ่งก็ได้มาผ่าตัดประมาณ6กหมื่นเจ็ครับ คือเราก็ยันนะเราสู้นะแต่เรารู้ว่าพรุ่งนี้ไม่มีตังปลอกไตไม่มีตังลงของขายลูกชิ้นข่างวดลดสามงวดทุกอย่างมันไปทางไหนไม่ได้แล้วอะหลังปีงฝาผมเองหลายหลายคนบอกว่าอยากจะจบชีวิตแต่ในหัวผมอะมันไม่เคยคิดที่ตรงนั้นเลยมันคิดอย่างเดียวว่ามันต้องมีโอกาสมันต้องมีสักครั้งในชีวิตที่เราพลิกขึ้นมาได้คือผมดูรายการอายุน้อยร้านเป็นแรงบันดาลใจอยู่แล้ว แต่วันนั้นนะครับผมเจอโปรเจกต์หนึ่งเรียกว่าโ <c oughs> ปรเจกต์ปตนีบริษัทอินดีมคือมันเป็นธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่มันเป็นแพลตฟอร์มครับเปิดรับโอกาสให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องไรายได้เข้ามาสร้างไรายได้ฟังรอบแรกนะ <c oughs> ผมนึกว่าผมฝันเห <c oughs> มือนเจอแสงสวา่าง <c oughs> ต้องบอกว่าธุรกิจแบบนี้ในออนไลน์เนะี่ยผมเจอบ่อยนะผมเจอแล้วผมไม่เคยเคิดจะทําด้วยเพราะว่าผมกลัวโดนหลอกแต่ด้วยธุรกิจอินดีมเนี่ยถ้าเราไม่คว้าโอกาสแล้วเราจะทําอะไรครับมันจะมีโอกาสไหนบ้างก็เห็นอินดีมเนี่ยนะครับเป็นโอกาสเพราะเรามั่น ใจว่านี่คือธุรกิจที่จะเป,ปลี่ยนแปลงชีวิตเราโดยทําคู่กับค้าขายได้เพราะอินดีนทาออนไลน์ได้ผมก็เริ่มมีรายได้เลยนะครับเดือนแรกพันสางหลายคนบอกอุ้พันสองยังเหรอครับแต่เชื่อไหมครับผมมีรายได้พันสจากธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีนเนี่ยผมดีใจมากกว่าผมขายของวันนั้น,นได้วันละหมื่นเองครับเพราะผมมองเห็นว่าเฮ้ยนี่คือจุดเริ่มต้นของโอกาสที่จะทําให้เราปลดหนี้โปรสินได้ครับ ตอนแรกผมทาคู่กันใช่ไหมค้าขายด้วยทําอินดีมด้วยคู่กันทาประมาณปีครึ่งผมตัดสินใจไม่ขายของเลยตอนนั้นผมมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็หกเจ็ดหมื่นแต่มีรายได้รวมตอนนั้นก็ประมาณล้านกว่าผมขายของเนะี่ยผมมองว่ามันมีค่าที่ค่าน้ํามันรถค่าลูกชิ้นค่าน้าจิ้มค่าถุงค่าที่ที่จ่ายล่วงหน้าการทําธุรกิจออนไลน์เราดูธุรกิจของเราแค่หลักพัน ผมทํามาแล้วปีครึ่งก็มีรายได้่างที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือ180,000บาทต่อเดือนนะครับก็คือ1แถัดอร์มของอินดี้ทางบริษัทเขามีสินค้าของเขาอยู่แล้วแล้วก็จะมีสินค้าพาร์ทเนอร์เช่นสินค้า SME OTOP ของไทยเราเนี่แหละครับที่มาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับคุณก้องนะครับแล้วก็มีสินค้า Lazada s h o p e, ปปี้เซ็นทนก็เอามาอยู่ในพันล้านนะดังนั้นเราช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้ในระบบก็เกิดรายได้กลับมาหาเราแสดงว,ว่าเราก็แค่ประชาสัมพันธ์ให้คนมาเป็นผู้บริโภคในนบบรริิษษัััททขขายองได้มีค่ แต่งให,หง้เราไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกไม่ต้องไปย้างลูกน้องอย่างแฟนผมเนี่ยฟอกไตมายมา17ปีแล้วนะครับปีเนี่ยก็คือได้อาหารเสริมดีๆดูแลสุขภาพกับวันแรกกับวันนี้เหมือนคนฟอกใหม่ๆเลยครับร่างกายแข็งแรงปกติเลยมันตอบโจทย์มากแล้วก็ทําให้ตัวผมเองเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ยก็ได้ดูแลสุขภาพด้วยได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ได้ให้โอกาสผู้คนได้มาใช้สินค้าในบริษัทด้วยมันมีความสุขนะนอกจากได้เงินแล้วได้เห็นหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยลดนี่นะครับบางคนอนะ่ะทำงานประจา มาเป็น10ปี20ปีก็ลาออกจากงานประจำมาอยู่ในอินดีนี่ห็นหลายๆคนนะครับมาเจอผมวันแรกมีตังติดตัว800องเงี้ยแล้วนนลทุกวันนี้มีรายได้จากอินดีย้าหล้านธุรกิจอินดีนี่แหละครับจะทำให้ผมมีรายได้ไป่าตัดเปลี่ยนไปแฟนแล้วให้แฟนมาเป็นคนปกติเลยนี่คือสิ่งที่ฝันแล้วก็ผมเชื่อว่าอินดีทําให้เป็นจริงได้ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็มองเห็นโอกาสขอข้อมูลเข้ามานะครับเปิดใจให้กับตัวเองนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเจอโอกาสได้ผมก็เชื่อว่าพี่ก็คงได้เจอโอกาสเหมือนผมครับ